สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Plant versus. Zombie Hero นะคะ มา Challenge Mode ประจำวันที่ สิบหก เดือน หก สองห้าหกห้า จ้า เข้ามาปุ๊บวันนี้จะได้เล่นเป็น Green Shadow นะคะ เอาละวันนี้เราจะได้ตัวนี้มาในมือเหรอ ตัวนี้ชื่อ Pot Fighter นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะสร้างโบนัส Attack นะคะ เมื่อเราเล่น plant ที่อยู่ข้างๆ หรือว่าอยู่เลนเดียวกันกับมันนะคะ มันจะสร้างมันจะยิง auto เข้าไป ฮะ อะไรนะเนี่ย ศัตรูของเรามี แปดสิบ health เลยเหรอ เลือด แปดสิบ บ้าไปแล้ว เราจะต้องชนะก่อนที่มันจะได้เล่น โชคดีนะ <laughs> แสดงว่าเป็น Puzzle Mode นะคะ Green Shadow versus Infinity ค่ะ Oh no อ๋อ โอเค เราเลือดหนึ่งนะคะ ทางนู้นเลือด แปดสิบ แต่ว่าตรงพื้นนะคะ ตรงพื้นเนี่ย มันจะมีการอ่าสร้าง Copy ได้นะคะ มันมีพื้นของเรานะคะ สร้าง Copy เอาไว้ แล้วก็สามารถเล่น Team Up Here ดังนั้น อันนี้ลองสุ่มก่อน ฉันก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะได้หรือเปล่า ฉันสุ่มตัวนี้ มันก็จะเกิดขึ้นสองตัว แล้วตัวนี้ก็จะยิงหนึ่งตัว ถ้าฉันเอาเลือดตัวนี้ ใส่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ จะให้เพิ่ม damage ให้ปึ๊บ แล้วตัวนี้ก็จะสร้าง Copy ตัวเองมา แล้วก็เพิ่ม damage ให้กับตัวนี้ปึ๊บ ตัวนี้ก็จะยิงไปห้า ห้า โอเค เยอะเหลือเกิน หลังจากนั้น ตัวนี้นะคะ เมื่อเล่นนะคะ จะเด้ง จะเด้ง plant ขึ้นมือ เราก็จะเด้ง plant อันไหนอะ อันนี้สิปึ๊บ เด้งมา ยิงไปก่อน โอเค สร้างตัวนี้ เด้ง plant ตัวนี้ขึ้นมาปึ๊บ ตุ้ม ตุ้ม เฮ้ย ได้อยู่ปะวะ เดี๋ยวนะ เราวางตัวนี้ แล้วก็เพิ่ม damage ให้กับตัวนี้ มันจะยังไม่เด้ง plant เอ้ย มันจะยังไม่โจมตี แต่ว่ามันจะโจมตีตอนนี้แหละ เราก็ใส่ตรงนี้เข้าไป ปึ๊บ เก้า ก็ใส่เข้าไป อ่ะ ตัวนี้ก็ได้ อ่ะ ปึ๊บ ยิงไป ปึ๊บ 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 ก็ได้แล้วนะเนี่ย ได้ปะวะ เรากดเล่นแล้ว ทานุนสร้างสอง damage โอ๊ย ไม่ได้ทุกคน เอาใหม่ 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 เอาละ challenge วันนี้สนุกจริงๆ ต้องมานั่งคิดดีๆ ก่อนอื่นเนี่ย อันเนี้ยตรงกลางชัวร์ๆ เพราะว่าตรงกลางเนี่ยมันจะทำให้สามารถลงพืชได้ข้างๆ หลังจากนั้นเนี่ย เดี๋ยวนะ เราต้องเพิ่ม ถ้าสมมติเพิ่มให้ เพิ่มให้ เพิ่มให้ จะ จะเพิ่มให้ตัวไหนก็มีค่าเท่ากันเนาะ น่าจะมีค่าเท่ากัน เอ่อ ถ้าเอาตัวนี้ เลือกตัวที่จะเด้งเหรอ มันก็ต้อง ต้องตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยแหละ โอเค ปึ๊บ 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 พอตัวใหม่มา ถ้าเราเด้งอันนี้เราก็จะทำเหมือนครั้งที่แล้ว แล้วเราก็จะไม่ชนะขาดไปห้าแต้ม อันนี้เราก็เด้งไม่ได้เพราะเราเพิ่ม damage แล้ว เราเด้งอันนี้กลับ แป๊บหนึ่งนะ เอ๊ะ มันวางได้ เดี๋ยวเดี๋ยวฉัน แป๊บหนึ่งนะทุกคน แป๊บหนึ่งนะ ฉันขอคิดก่อน สมมติว่าเราจะเด้ง เราเอาตัวนี้ออก ตรงนี้ แล้วไงต่อวะ แล้วใส่ตัวนี้ ฮึบ เพิ่มเลือดให้กับตัวนี้ ฮึบ โอเค แล้วก็เพิ่มเลือดให้กับตัวนี้ ฮึบ ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย อันนี้วางตรงนี้ได้ พอใส่ปุ๊บ เราก็เด้งตรงนี้ออกได้ใช่ปะวะ แล้วมันก็สร้างตัวใหม่ปะ อ้าว ชนะแล้ว โอเค โอเค แสดงว่าเราต้องเล่นตัวเด้ง ต้องมีการผลักตัวเด้งออกไปนะคะ ต้องเด้งซ้ำเด้งซ้อนทุกคน โอเค เรียบร้อยค่ะ และนี่ก็คือ Challenge Mode นะคะ ประจำวันที่ สิบหก เดือนหก สองห้าหกห้า จ้า เชื่อว่าหลายๆคนต้องติดแน่ๆเลย แน่ๆเลย ไปลองเล่นก่อนนะ แล้วค่อยมาดูนะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย